เต็มพื้นพี่น้อง โพดโพยหลีมือเนี่ยไม้แตกคือเก่าครับพี่น้องไม้แตกคือเก่าพุ่น พุ่นพุ่น อ๋อ โอ้ยอยู่ข้างหัวอย่าขวางเมีย <laughs> ป้าดพี่น้อง พุ่นผมไปหาอยู่ทางพุ่น พุ่นบ่าวหนองพุ่นว่านี่ก็พอแล้วหั่นพุ่นพุ่นพุ่นป้าด โพดโพยหลีเอา
บ่ได้เก็บ
ฮะ
เก็บบ่เห็นเก็บบ่เห็น
คนเก็บบ่เห็นแล้วคน คนขับรถก็บ่ได้เบิ่งน้ำเขาแล้ว พุ่นน่ะขนาดสั้นลงหลายแม่นบ่ต้องเอาต้นเดียว
เอาบอกแล้วว่า
โอ้ยออกวันสิล้นใส่คนบ่ พุ่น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  อ้าหน่วยสุกก็มีพี่น้องล้นมาเอา พุ่นพุ่นโอ้ยหน่วยไงครับคุณ หน่วยบักไงเลย งามครับพี่น้องหน่วยบักไงเลยงามแฮงพุ่นหน่วยหนึงอยู่ไหนพุ่นน่ะ เห็นบ่เพียอีกโอ้อยู่นี่ก็สามหน่วย สี่หน่วย ปะโถ พุ่นน่ะโอ้หน่วยเป็นโหลอยู่ทั้งอีก พอป่ะเนี่ยต้นเดียวพอป่ะเนี่ย ฮะกินบ่เบิดกินผู้เดียว หลายป่ะเนี่ยมีอีกบ่
ไม่ได้กินผู้เดียว
บ่ได้กินผู้เดียวไปฝากพี่น้องคือเอาครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องคือเอาพุ่นน่ะ ยังหลายอยู่ต้นเดียว แต่ว่าเบิ่งทางพี่สิหลายกว่าเด้เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่ก่อน เบาหนิงย่างไก่พี่น้อง ว่าหั่น ต้นน้อยๆต้นน้อยๆแต่ว่าก็เหลือหลายต้นน้อยใหญ่ ต้นนี้มีบ่ครับโอ้ต้นนี้ยังมีครับพี่น้องนี่นี่ครับ นี่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องใหญ่ก็บอกมงแก้วบ้านเฮานะครับหน่วยงามเลย หน่วยบักยางงามอย่างใหญ่เลยโอ้สองหน่วยตัวอยู่ข้างในพร้อม นี่พี่น้องอยู่ข้างในสองหน่วยเลย อู้นครับลึกๆ ครับ ลูกบักใหญ่เลย ต้องเบิ่งดีๆพี่น้องใบมันหลาย พุ่นน่ะอ้าเต็มพื้นครับพี่น้องเบิ่ง เบ้าน้องเพิ่นสั่นไว้ อันนี้หน่วยนี่ต่ำๆเลยตอนนี้ หลายครับ โอ้เพียทั้งนอกเพีย สั่นลงบ่ โอ้ เบิดพี่พี่ยังเหลืออีกยังเหลืออีกโอ้ โอ้ เต็มพื้นพี่น้อง โพดโพยหลีมือเนี่ยไม้แตกคือเก่าครับพี่น้องไม้แตกคือเก่าพุ่น พุ่นพุ่น อ๋อ โอ้ยอยู่ข้างหัวอย่าขวางเมีย <laughs> ป้าดพี่น้อง พุ่นผมไปหาอยู่ทางพุ่น พุ่นบ่าวหนองพุ่นว่านี่ก็พอแล้วหั่นพุ่นพุ่นพุ่นป้าด โพดโพยเลียว
บ่ได้เก็บ
ฮะ
เก็บบ่เห็นเก็บบ่เห็น
คนเก็บบ่เห็นแล้วคน คนขับรถก็บ่ได้เบิ่งน้ำเขาแล้ว พุ่นน่ะขนาดสั้นลงหลายแม่นบ่ต้องเอาต้นเดียว
เอาบอกแล้วว่า
โอ้ยออกวันสิล้นใส่คนบ่ พุ่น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  อ้าหน่วยสุกก็มีพี่น้องล้นมาเอา พุ่นพุ่น อาดโอ้ทั้งนอกนี่ยังอีกพุ่นน่ะ เพียทางเพีย
ตัดมาลง
หน่วยใหญ่สั่นมาลงเพียจะต้องมาสั่นงานนี่ ต้องยางมาสั่นงานนี่ หึ จะเอาไปเบิดอยู่บ่ล่ะคือหลายแท้ จะเอาไปเบิดอยู่บ่
สองหมู่บ้านนี่ก็
เอาไปถิ่มไว้บ้านคือเอา ถ้ามีพี่มีน้องมาถิ่มไว้บ้านคือเอา ผู้ใดมากับแบ่งเอา ไปเก็บไว้พอดีเดี๋ยววันศุกร์ก็จะไปหาพี่น้องเรื่อนล่ะ เอาไปเขาห่มไว้ อย่าทางงานเพี่ จะต้องสั้นเอามันอยู่ไปงานทางเนี่ย สั้นเอา
อันนี้
เออสั้นเอาเลยดิ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ลงมา
เบิดแล้ว มีสามหน่วยตัวนี้ นะต้นนี้บ่เอาสั้นต้นนี้ก็เอาค่อยเก็บทีเดียวเลย อ่าคุณครับ มาพี่มาพี่มาสั้นต้นนี้ต้นเดียว เต็มท้ายรถเลยเนี่ย ต้นนี้ก็บ่หน่อยพี่น้องคุณไม่สุก แม่นเบิดพี่น้องมีแต่บักม่วงครับเหลือครับ ติดสั้นต้นไหนเอา
นี่คือ
<laughs> สั้นต้นไหนเอา
ต้นไหนมันกิน
ฮะ
ต้นผลก็มา
ต้นพี่หมากหลายต้นอยู่หมากพี่หลายแต่ว่าต้นต่ำๆยืดถึงอยู่เนี่ย ขึ้นคือเอาครับเบ้าน้อง
อันนี้
ฮะ
ไว้นั่นนี่
ไม่สุกกว่ามันจะเละบ่
เออ
พอดีแซ่บเลยเนี่ยกินเนี่ยทำเนี่ย
แม่นนี่แหละ
เนี่ย แซ่บๆพี่น้องแต่บ่ได้เอามีดมานำหรอก
ไปโซ่พาโซ่
เอาเดี๋ยวค่อยกินสั้นก่อน อืมหิวข้าวไปอะนะ เดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศเก็บบักม่วงคือเอาครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับวันหยุดพาบ่าวหน่องมาเก็บบักม่วงฝากพี่ฝากน้องโอ้หุ่นหน่วยหนึ่งโลลงหน่วยสุกพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่น เอาเปิดไป กันว่าเอาต้นนี้สิพอหั่นแต่ว่าเนี้ยไปคือมีสุต้นเอารถ
นี่เบิดเลย
เอ้ยเบิดแถวเลยบัดเนี่ย
เบิดแถวเลยบ่อ้าวตัวนั้นงามคักเลย
ผู้ใดเก็บนี่
นี่นี่
อ่า
งามทุกตรงนี้
เสเอาลงมาไหม ครับพี่น้อง บรรยากาศไม้แตกคือเอาครับพี่น้องไม้แตกคือเอา
เอาไว้นี่แหละ
เฮ้ย เออเอาไว้นี่เราค่อยมาเอาไม้เอาหน่วยสุกลงมากินก่อน ปลาต้นต้นนี้ก็ประมาณยี่สิบหน่วย
โอ้หลาย
แต่กันหลุดมือนี่ป้านพี่น้องมึงเนี่ย บักโลเป็นโลกลัวมันครับแต่ละหน่วยหน่วยสุกป้าดไว้เป็นก้อนเยอะๆฟ้าเยอะ
เออบ่
มันเดียวไปบ่เบิด อันที่เอาไปบ่เบิดเต็มท้ายรถก่อน
ดูเพีย
พูดนะ
นี่สองหน่วย ม่วงสุกเออ
หน่วยสุกบ่ เออถือมามือมือถือเนี่ย อ้าพี่น้องมีต้นหน่วยเป็นโล
เอาเหนียว
เอาเบิดแถวนี้ได้ฮอดสามบล็อกตัวนี้เอาเปิดเป็นถุงซะนะ โอ้มีถุงอยู่กับบ่บอกกันเอาเปิดถุงเอาหน่วยสุกใส่ก่อน ไม้แตกไม้แตกโอ้เบาหน่องเพิ่นหมันไว้หาอยู่หากิน พุ่น เลือกเอาต้นหน่วยสุกด้วยครับพี่น้องหน่วยดิบบ่เอา
โอ้ยหน่วยใหญ่เนาะบ่บ่เนาะ
บ่เอาบ่เอา เอาต้นหน่วยสุกพี่น้องพุ่นหน่วยเป็นโลนี่ครับ หน่วยดิบหน่วยดิบยังคันได้เอาต้นเนี่ยย่านเอาบ่เบิด
เอา
เอา มันค้านี่ดิถือใส่ก่อนตัว ถึงสิถือได้
ดูเลยบัดนี้เออ
เออนั่นแล้วบาน
ไม่สุกไปเต็มถุงละ
หน่วยสุกออกก่อน เอาอยู่บ่คือบ่ไปเอาเถอะนะ
ไม่สุกไหม
โอ้หน่วยสุก อืมเอา นี่อยู่บ่หน่วยสุก เอาตัวต้นหน่วยสุกเป็นเต็มถุงแล้ว
เอาโคตรแล้ววันนี้
เอาบันไปถอยเอาทั้งพุ่นถอยเอาทั้งพุ่น
หลายคัก
หลายครับ เนี่ยปลา <laughs> ต้นเดียว ถ้าแม่นเอาบอกมาเก็บนี่ได้ดอกว่ามัน จะบอกบุเนาะซอยสุดร่องนี่เป็นสิบ คุณพี่น้องมึงเนี่ยสั้นไว้เต็มพื้นนี่ครับ เอาสั้นสองต้นนี่พอ มันที่หลายโพด
ต้นนี้แม่ง
ต้นเดียวพอแห้งแล้ว เอา ยันมันหลายโพดมันไม่อย่างนะ เอาไปวันนี้ครับมันเหี่ยวมันบ่เสียบเด้
บ่บ่เสียบแล้วมือต้อง
เออมันบ่สดเอาไปสดๆใหม่ๆน่ะ ฝุ่นพี่น้องมึงลนฟังเสียงพี่น้อง ตุบตับตุบตับตุบตับ แต่ละต้น ฝุ่นอ่า เอาฝุ่นฝุ่นมาฝุ่น ฝุ่นเอา มาตรฐานมาตรฐาน เต็มท้ายรถอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ สงสัยสิถอยรถเข้ามาเลยครับพี่น้องนี่ เขาบ่ได้หิวไกล
เอาไหนบ่
เขาได้เนาะถอยเขาล่องกัน ล่องถึงกันเลยตัวมันไกลลองได้ไกลเขาก็ถอยเขาสั้นอีกบ่ต้นนึงบ่ เอาสั้นต้นนี้ละเก็บก่อน สั้นต้นนี้ละก็เก็บก่อนมันสิหลายโพด พวกนั้นมันต้นหน่วยใหญ่โอ้ขนาดนี้ก็ยังหลายบ่หล่นตัวไหนบ่หล่นก็มี
บ่หล่น
เออบ่หล่นเบิด
คนสั่นเมียเลย คนแห้งสั่นเลย
<laughs> เบิดแฮงสั่นแล้วเอา เขย่าเขย่าเขย่า เร็วกว่าสิเก็บเอาเท่าละหน่วยตัวหน่วยใดบ่หล่นก็บ่เอาละ เออโอ้ฟาดบ่ฮอดกล้องพี่น้องพูดน่ะ พูนพูนพูน เอา พี่ฟังงานทางพี่เอกเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต็มพื้นครับหล่นลง เอา พูนพูนพูน พูนพูน เดี๋ยวอยากเดี๋ยวกินครับพี่น้อง หาไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าน่ะ เอารถมาเก็บเอาแล้วครับนี่วันนี้ถอยรถมาเก็บเอาพอ
แล้วแล้ว
พอแล้วเอาฮอดต้นนี้ก็พอแล้วเบิดไป <laughs> เมื่อยแล้ว โอ้ยฟังเสียงเป็นตะบรอดแล้วเนาะผู้สันเนี่ยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมัดฐานครับเดี๋ยวผมจะไปหารถแล้วครับพี่น้องมันเบ้าหนิงสังถาต้นนี้ ไปขยับรถมาพี่วันนี้ครับ ไปขยับรถมาใกล้ๆเบิ้งครับพี่น้อง มีแตะบักม่วงนะครับเต็มพื้นนี่เนี่ยสั้นไว้เนี่ย นะครับหล่นลงกะหน่วยใดแตกก็บอกครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่ค่อยแตกดอกใบมันหลายครับ ครับเบิ้งพี่น้องเต็มพื้นอยู่ ฝุ่นบ่อหนิงสั้นตัวอยู่ครับ ร่องนี้เหลือหลายหลีพี่น้องไม้แตกคือเก่าครับ ที่ว่ามาตรฐานครับพี่น้องมาแบบนี้บ่ต้องไปหลายต้นครับนี่ นี่ครับ มะม่วงมีแต่ลูกงามๆครับ เต็มพื้นครับพี่น้องครับ พี่ๆน้องๆผู้ใดอยู่ใกล้กับมาเด้อครับวันหยุดเดี๋ยวน้อยโคกกลางพามาเอาครับพี่น้องอยู่สวนนี่หลายม่วงไว้กินครับ เอายังเอาอีกอยู่บ่ยังบ่พอไปนะ เอาละเอาละ พูดนะ หน่วยสุกเลยถุงหมกใหญ่พี่น้องเบิ่งครับ คุณ คุณครับต้นหน่วยใหญ่งาม เต็มท้ายรถคือเอาครับพี่น้องครับ มาตรฐานเหมือนเดิมครับพี่น้องมือนี้คุณ บ่น้องเอาตัวอยู่ เอาละเอาละค่อยมาเอาไหมมื้อหน้า บ่ซิมบ่น่ะคือว่าสิมาซิมหน่วยสุก ฮะ ไม่แล้วบ่อยากแล้วบ่ เดี๋ยวพี่น้องประมาณนี้ครับถือว่ามาตรฐานครับพี่น้องหมายแตกคือเก่าครับ มามื้อนี้ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้องครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ ยังเหลือพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องครับผู้ใดจะมาเอาก็เฝ้ามาเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ